สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับอาจารย์ขอเสนอ แนวทางสองตัว บนตรงนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะครับ สูตรที่ทำได้ในสูตรนี้นะครับสามหก สี่หนึ่ง หกเจ็ดและก็ศูนย์หกที่ผ่านมานะครับ สำหรับงวดนี้นะครับทีเด็ดก็คือสองกับเจ็ดนะครับเด่นทั้งคู่ ไม่ทราบว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับก่อนชมนะครับแนวทางสองตัวบนตรงนะครับก็โปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับคุณครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณครับ ครับสำหรับนะครับแนวทางของอชุด ตัวเลขในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็นะครับจะนำเลขนะครับเพียง ให้ท่านได้เห็นเลขวิ่งกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปฟันสองกับเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะขอตั้งเลขนะครับที่จะนำมาทำนะครับก็คงยัง ไม่พูดนะครับก็อย่างนี้ก่อนนะครับ เลขมันมีที่มาแน่นอนนะครับ ครับคุณครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับก็สองกับเจ็ดนะครับคุณครับเราก็เป็นเลขวิ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้นะครับเราจะมาจับสองตัวตรงนะครับในระยะเพียง ซึ่งเลขในงวดนี้นะครับมันจะเป็นเลข วิ่งนะครับเลขวิ่งแล้วก็คู่ออกเลยนะครับ อาจารย์ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณคุณท่านที่อุดหนุนชาสมุนไพรนะครับ คุณครับยังไงก็หาภูมิต้านทานเอาไว้นะครับ เพราะว่าบางท่านนะครับถ้าอายุมากๆนะครับก็ อะไรพวกต่อมลูกหมากโตอะไรต่างๆนี่นะครับลองใช้สมุนไพรแบรนด์ไม้เท้าฤาษีดูนะครับเพราะไอ้ตัวนี้นอกจากจะไปช่วยบรรเทาเรื่องการคันต่างๆแล้วนะครับยังไม่มีสาเหตุแล้วนะครับท่านจะเป็น สมุนไพรที่ขับปัสสาวะนะครับให้เรานะครับแบบ ใสหนิงนะครับคือนะครับลองลองดูนะครับลองลองดูนะครับเราจะโฆษณามากไม่ได้นะครับคุณครับเดี๋ยวจะไปหมิ่นเหม่ต่อการผิดพรบนะครับก็สมุนไพรของเราท่านที่เอาไปทานแล้วนะครับก็ช่วยอนุเคราะห์บอกต่อๆด้วยนะครับคุณครับจะเป็นพระคุณยิ่งนะครับเพราะตอนนี้เราก็ยังเพื่อเผยแผ่ให้ท่านได้ ทั่วถึงนะครับแล้วก็ยัง ร้อยเดียวเหมือนเดิมนะครับค่าส่งอะไรต่างๆก็ยังเป็นภาระอยู่นะครับโดยที่ไม่ได้หวังกำไรอะไรเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างมากนะครับ เราจะมาดูเลขวิ่งแล้วก็พร้อมคู่ออกนะครับเพียงระยะไม่กี่งวดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะอาจารย์ก็ใส่สิบหลักไปนะครับเพราะตัวนี้มันจะมาหลักสิบตอนนี้นะครับก็คลองนะครับก็แบบนี้เลยนะครับ ก็คลองแบบนี้เลยนะครับก็มาประกบกับสูตรตัวนี้นะครับ บางครั้งอาจจะมาด้วยกัน มันก็ไม่แน่นะครับอาจารย์ก็เลยนะครับก็แบบนี้เลยนะครับก็ลองลองดูนะครับสำหรับสูตรตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นเลขที่อาจารย์ก็พยายามนะครับว่าเลขวิ่งนะครับอย่างนี้เลยนะครับ บางครั้งมันมาด้วยกันอย่างนี้นะครับ งวดนี้ก็ตัวนี้เลยนะครับคืออาจจะมาด้วยกันก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้อาจารย์ก็คงจะต้อง จากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้ติดตามกันคลิปหน้าต่อไปนะครับกับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยังเข้าใจอาจารย์เสมอนะครับ สวัสดีครับ